โหยป๋า
ครับ
แกนี่แบบกินอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูดิ
นี่ <laughs> แม่
ดูเอามาดู
โอ
กินอะไรอยู่คนเดีย้วดูน่ากินมากเลยอ่ะ
ของดีแบบนี้มีอยู่แค่สองซองเองก็ต้องห่วงนิดนึงไง นี่คือถั่วลายเสือคั่ว WoWNut
โอ้โหไหนดูสิ
ถั่วลายเสือนะครับ จี ไอ ส่งตรงจากแม่ฮ่องสอนถั่วเม็ดใหญ่ลายเสือชัดคุณค่านะครับโภชนาการสูงมีด้วยกันถึงสองรสชาตินี่ฮะรสชาติ original
อันนี้เหรอ
อร่อยมันทานเพลินและรสชาตินะฮะเกลือชมพูอร่อยนัวทานคู่กับอาหารเนี่ยยิ่งว้าว
อ๋อ ขอชิมหน่อยนะขอชิมหน่อยนะ
ลองลองลองเดี๋ยวหาว่าหวงลองดูอร่อย ต้องสนับสนุนกันแหมของอร่อยนะฮะของเมืองไทย
อืม ป๋า
เป็นไง
อร่อยมากเลยอะกินเพลินสุดๆเลยถ้าเกิดว่าเอาจับคู่กับอาหารนะยิ่งกินเพลินเข้าไปใหญ่เลยอะ
ครับ ไม่ใช่แค่เพลินนะถั่ว WoWNut เนี่ยเขายังดีต่อสุขภาพด้วยเพราะวิธีการคั่วแบบต้นตำรับนะครับไม่ทอดไม่มีน้ำมันไม่มีคอเลสเตอรอลดังนั้นกินได้เลยจ้าไม่ต้องรู้สึกผิด
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะใครได้ลองบอกเลยว่าต้องอร่อยจะต้องลองแบบว้าวอย่างแน่นอน
แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่มองหานะฮะขนมที่อร่อยมีโปรตีนสูงและไม่มีคอเลสเตอรอล WoWNut ตอบโจทย์ไปหาซื้อกันได้เลยจ้า